จังหวัดศรีสะเกษโชว์ผลงานจับกุมคดียาเสพติด หนึ่งร้อยสิบเก้า รายของกลางยาบ้ากว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เม็ด ยึดทรัพย์กว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาท วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วย พันตำรวจเอกสุภชัยศักรินพานิชยกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับคณะทำงานตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้และยุทธการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนทั้งฝ่ายตำรวจทหารฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่เรือนจำร่วมกันแถลงข่าวการขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนได้จับกุมนายจตุพลหรือมดอายุ สามสิบสอง ปีชาวจังหวัดอุบลราชธานีในพื้นที่อำเภอกันทรารมได้ยาบ้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด เม็ด ยาไอซ์ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า กรัม อาวุธปืนและเครื่องกระสุนขนาด จุดสามแปด จำนวน ห้า นัด พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินบ้านพร้อมที่ดิน ทองรูปพรรณ รถยนต์และรถจักรยานยนต์รวม สิบหก รายการ มูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาท ต่อมานายจตุพลหรือมดสมัครใจสั่งซื้อยาเสพติดจากนายทุนผู้ค้ายาเสพติดชาวลาว จึงสามารถรวบเครือข่ายยาเสพติดได้อีก สาม คน ในเขตพื้นที่อำเภอโนนคูน ของกลางยาบ้า หกหมื่นสองพัน เม็ด ตรวจยึดทรัพย์สินทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์และโทรศัพท์มือถือ มูลค่ากว่า เก้าแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นจึงได้ขยายผลต่อจนสามารถจับเครือข่ายเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งคน ในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษได้ของกลางยาบ้า หกหมื่น เม็ด พร้อมโทรศัพท์มือถือและรถจักรยานยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าผลการจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติดในห้วง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับกุมได้ทั้งหมด สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ผู้ต้องหา สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน ของกลางยาบ้า หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ด ไอซ์ สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง กรัม คีตามีน สิบสองจุดเจ็ดเก้า กรัม ยาอี ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง กรัม ยึดทรัพย์สินนักค้ายาเสพติดรวมมูลค่ากว่า สี่สิบเก้า ล้านบาท จับกุมตามหมายจับคดียาเสพติดข้อหาร้ายแรง สามสิบสี่ หมาย จับกุมหรือแจ้งข้อหาสนับสนุนสมคบ ยี่สิบหก คดี และจับกุมความผิดพรบฟอกเงิน สอง คดี ชัดใจพมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน